เช้า เช้าวันพุธ เช้าวันพุธยายลุกมาอั่น หดผัก ถ่ายเลาอีกก่อนผักก็ได้ เออ ถ่ายเลาอีกก่อนแยงผักอีกก่อน ส่วนหลายคือเมืองไทยนี่แล้วบ่นั่นอันนี้มันน้อยๆเนาะ เล็กๆน้อยๆก็เลยอยากอั่น ฤดูกาล ฤดูกาลมันสั้นมันบ่อันนั้นก็เลย สะออนมัน รถ <laughs> รถบ้านหลัง จอดเกลื่อนกลาดมื้อนี้อืม มื้อวานนี่วันอังคารเขาอั่น พาลูกพาหลานซ่อมอันบ้านซ่อมอันนั้น เออ พี่เกณฑ์ก็เฮ็ดนำพี่บูม เออได้อั่น เลารู้จักความเนาะเลาก็ใหญ่แล้ว เออ เขาว่าเกิดพร้อมหน้าหนาว่าซั้นอืมพี่เกณฑ์น่ะเกิดพร้อมหน้าหนา เออบัดนี้อั่น เขาก็เลยพาเฮ็ดเบิ่งสิพาไปเบิ่งก่อน เขาก็เลยพากันเฮ็ดเฮ็ดมื้อวานนี่เฮ็ดอ่า อันเขาเอิ้นอิหยังกันสาดติอิหยังเขาเอิ้นนั่น หั้นน่ะ มันร้างเขาเอิ้น บ้านเราเอิ้นอิหยังบุหั้นล่ะเลาะอันนอกหั้นล่ะเลาะนอกนอกหั้นล่ะอืม เลาะนอกนอกพู้นน่ะมื้อวานนี่ก็อั่นพ่อตู้แก่ฟืนมาเขาก็เลยเมี้ยนให้ เออก็เลยเมี้ยนให้ ไว้นี่ เมี้ยนให้ไว้แล้วบัดนี้ก็สิไปแก้วอีกอยู่เพราะยายนั่นเลาตัดไว้ให้ ปีหน้าก็สิบ่ได้ซื้อดอกติพ่อตู้นี่ พู้นน่ะโคนบักใหญ่น่ะ บ่ทันได้ตัดยาวเคียดเนียดอยู่ อืมเลาก็สิบ่ได้ซื้อยายก็เลยเฮ็ดร้านแล้ว ร้านบักถั่วแล้ว อันหดปุ๋ยหลายคือว่าล่ะเลยเหลียงเลยตาย อันใดก็ได้ เราก็ฟื้นตัวเราก็รู้สึก เราก็รู้จักว่าโอ้มัน มันโพดปุ๋ยมันมันตาย มันเหลียง ล่ะก็เลยสิ มื้อนี้ตัดแล้ว ตัดบูรพาให้ลูกสาวไปลาดแล้วตัดยอดแล้ว ตัดยอดบูรพาแล้ว อืม ตัดยอดบูรพาให้แล้ว ให้ไปอันนั่นร้านโอ้ มาทำความสะอาดหม้องนี้มื้อเช้านี่แต่ดึกๆพู้นน่ะทันได้หดผักเที่ยดอก เออก็เลยตัดนี่มาทำความสะอาดเนี่ย อัน รั้วเนี่ยมันอัน ยื่นเข้ามาเนาะอัน เคี่ยไม้เคี่ยไหลเนี่ยมันยื่นเข้าในอันนี้เข้าเข้ามานะแม่ก็เลยมาตัดออก มาตัดมาซ่อมออกมากวาดมาปัดให้นี่ล่ะก็เลยเปลี่ยน นี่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 เขาเฮ็ดมื้อวานนี่นี่เห็นบ่ เนี่ยเขาเฮ็ดเขาเอิ้นอีหยังบุแม่เอิ้นบ่เป็น นี่ละยังอยู่นี่ อืมพี่เกณฑ์เราก็เฮ็ดซอยน้องบุ๋มมีคู่ขาดีแล้วว่ะ เออหั่นล่ะมีคู่ขาดีแล้วหั่นน่ะ คุณยายเลยมาทำความสะอาดนี่ให้มื้อเช้านี้ ตัด งาไม้งาไหลอันนี้ล่ะเคลียร์เคลียร์เคลียร์มันหมุนเข้ามานำหัวนี่ ซ่อมออกตัดออกก็เลยเปลี่ยนแล้วล่ะอืม ของพ่อตู้อันนี้บ้านเมียงเอ้ยไผก็งึดเลา เอออันเราไปเฮ็ดร้านหมอลำ ให้ใจเกินร้อยคือสิแน่นสิหนาดีอืมมันสิไปถ่ายให้เบิ่ง เหลือหลายซื้อมาหลายน่ะสั่งมา เออคันสิเฮ็ดหยังก็สั่งมาจั่งซี้น่ะฝรั่งตัวนี้น่ะ อืมสั่งหลาย นี่เห็นบ่เนาะหันปูนอืม เนาะหันปูนก็สั่งมาซื้อมา เออบัดนี้นั่งร้านน่ะสั่งมาจนเหลือพู้นน่ะ กองเอเล่บ่ทันได้ใช้เดะน่ะ เออบ่ทันได้ใช้ สั่งมาน่ะบ่ทันได้ใช้บ่ทันได้เอาออกขึงพู้นน่ะสุดเรือนขึงไว้น่ะพู้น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  สิเอาไปไสจั่งสิขายได้จะเอาไปไส เออ สั่งมาซื้อมาอันใดน่ะล้นทีบล้นแดนอันบ่เฮ็ดคันบ่มีผู้เฮ็ดให้เฮ็ด เฮ็ดอยู่อย่างปีก็บ่แล้วดอกว่าก็สิบ่อธิบายเว้าพื้นเลาไปดอกคร้านเว้าอืม เลาเฮ็ด ก็งานของเลาเนาะอั่น ที่เลาได้เงินก็เฮ็ดเวียกของเลา อันนี้นำหมู่นี้เลาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะอืม นี่ล่ะยายอั่นมาเฮ็ดซุ้มให้ เก็บให้เก็บไม้เก็บไม้ เออหั้นล่ะ อันแนวอั่นเราบ่มีผู้เว้าพื้นให้ฟังอะนะก็เลยอยากอัดคลิปเว้าพื้น คันเขียนว่าซั้นเลาก็อันนี้คันใดขึ้นนี่คันใดขึ้นนี่ คันใดขึ้นแล้วก็เอา ของมาเกลี่ยนกเกลี่ยหนูนี่บ้างนี่อืมยายก็เอา อันแนวชงกาแฟเลามาถิ้มนี่ให้เพราะว่าล้างถุงกาแฟให้เพิ่นตลอด เออนั่นล่ะนั่นล่ะอืมบัดนี้อะนะ นั่นล่ะอันเว้ามื้อนั้นหั้น เว้าว่าผักโหมโพดปุ๋ยมึงยังเอามาฉีดอีกอยู่ เหี่ยวลงอยากตายก็ตายซะบ่รู้จักแม่ตู้นั่นมาเรือนมื้อวานนี่ก็เลยว่ามันโพดปุ๋ย ก็เลยสิเซาฉีดแล้วแล้วของก็สิสิเหลียงเซามื้อวานนี่ก็เลยมาซ้ำอีกบ่เข้าใจ เออเลยมาซ้ำอีกนั่นล่ะว่าเลยถ่ายให้เบิ่งอีก นั่นล่ะมื้อเช้านี่ตื่นมื้อเช้าเดี๋ยวนี้สองโมงแล้วล่ะ สิสองโมงบ้านนี้แล้วล่ะติอืม ทันได้หดผักเที่ยสิไปหดผักบัดนี้ ว่างั้นเฮ็ดทำความสะอาดรั้วทำความสะอาดรั้วแล้วก็ เก็บผักให้ลูกอืม ฮ้านบักถั่ว กำลังสิงามโพดปุ๋ยว่าหั้นเลี้ยงไอ้แห่ไอ้แห่น่ะ บัดใดมันโพดปุ๋ยบ้านเมืองเอ้ย มันสิตายกันบ้านเฮาก็แม่นตายอันนี้มัน อากาศเย็น เดี๋ยวนี้ยามมื้อเช้าตื่นมาก็เย็นปานอัน เย็นปานยามหนาวบ้านเฮาเดะเนี่ยอืมเย็นอากาศเย็น ปานนั้นน่ะจั่งว่าต้นไม้อันจั่งว่าอันผักมันบ่ตายง่ายล่ะ คัน อันบ่ตายง่ายนานงามพู้นน่ะเป็นดอกแล้วก็มี อันอีกินหินอยู่ แต่ว่าคือเร่งปุ๋ยเร่งหยังอยู่บุมันคือบ่งามอืม ล่ะว่ามักถ่าย อ้อมเรือนให้เบิ่งก็เลยถ่ายซื่อซื่อดอก ถ่ายไว้นั่นน่ะยายมักถ่าย อยู่เมืองไทยก็ถ่าย อยู่เมืองนี้ก็มาถ่าย ตามประสา อัน อันรีไซเคิลเดะนี่ รีไซเคิลอันอันขยะเขาเอิ้นขยะเรือนหลังนี้น่ะขยะคาคิ้วอืม ขยะรีไซเคิลเอาไปถิ้มหม้องรีไซเคิล เอาไปถิ้มอืม หม้องขยะเปียกก็ต่างหากอืม นี่นะสระอยู่นี่สระอยู่นี่เห็นบ่ของ สระอยู่พู้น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  เต็มทีบเต็มแดนของ ของคักของคิ้วยังว่าบ่อึดสิ่งอึดของประตูนี่ ซื้อเรือนให้ของอยู่อืมนั่นล่ะ ซื้อเรือนให้ของอยู่ <laughs> ยายเมืองเอ้ยเจ้าก็มันมักถ่ายเนาะ อืม มันมักถ่าย มักถ่ายมักอันนั้นบ่ไปดอกแก่นั่นอืมแก่นั่นเดี๋ยวมันค่ำแล้วมันสวยแล้วสิหดผักก่อน สิหดผักก่อนสต๊อปกับรถก่อนนะมันจั่ง สิอยู่นำรถ สต๊อปกับรถก่อนเด้อสต๊อปเพื่อนๆ